วันนี้เราสวัสดีไม่พร้อมกันน่ะ
อ๋อแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอยากจะให้พร้อมหรือไม่อยากให้พร้อมไง
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องพร้อมกันละจะได้แยกแยกได้
ได้ ค่ะก็กลับมาเจอกันนะคะบ่ายๆแบบนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่ราคาทองกันก่อนละกันนะคะเพราะว่าราคาทองตอนนี้ดูเหมือนเกาะเกาะที่ระดับ
<laughs> ใช่ครับ
หนึ่งพันหกร้อย
ใช่
แน่นเชียว
อืมไม่เหมือนหุ้นเลยนะ
ใช่
งงไงจะเอาไงดีเอาเอาทองคำกันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกับหุ้นกันต่อไปปรับกลยุทธ์ทองคำกันใน
ค่ะ
Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์จาก YLG ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะคุณทีน่าและคุณพิชยุทธค่ะ
ค่ะวันนี้ราคาทองคำเนาะอย่างที่คุยกันไปใช่ไหม
ใช่ พันห้าร้อยเก้าสิบเมื่อวานแล้วเด้งนะครับกลับขึ้นมาทรงๆตรงพันหกร้อยเหรียญอีกครั้งหนึ่งนิ่งๆแบบนี้ ทำยังไงดีครับตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาจริงๆก็ออกมาดีทีเดียวเมื่อคืนนี้ทองคำดูเหมือนไม่ค่อยตอบรับเลยครับคุณพวัน
เออจริงๆจริงๆช่วงนี้ถือเป็นช่วงไซด์เวย์ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ดิฉันเคยแนะนำเนี่ยการลงทุนในกรอบก็จะสามารถทำกำไรได้ในระยะสั้นกรอบของวันนี้เราให้ไว้อยู่ที่พัน ห้าร้อยเก้าสิบเป็นรับแรกแล้วก็รับที่สองอยู่พันห้าร้อยแปดสิบเชื่อว่าถ้าหลุดพันหกวันนี้มีโอกาสที่จะพันห้าร้อยเก้าสิบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ส่วนแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ที่พันหกร้อยเจ็ดเป็นเป็นต้านสำคัญเป็นต้านที่หนึ่งต้านที่สองอยู่ที่พันหกร้อยสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์กับทรอยส์อาวเป็นต้านที่สองแล้วก็เราเชื่อว่าคืนนี้ประมาณสักทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยช่วงนั้นน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ทองคำเหวี่ยงก็เหมือนกับที่เมื่อวานดิฉันได้บอกไปคือ
ค่ะ
ครับ
ประมาณทุ่มครึ่งช่วงนั้นจะเห็นได้เลยว่าทองคำเนี่ยก็มีการกลับตัวเหวี่ยงขึ้นมาค่อนข้างแรงหลังจากมีการประกาศตัวเลขอะค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขของเศรษฐกิจอเมริกาที่ออกมาดีจริงๆก็น่าจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งซึ่งค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งนะครับที่ผ่านมาถ้าดอลลาร์แข็งทองมักจะร่วงลงมาแต่ว่าทำไมเมื่อคืนนี้มีแรงซื้อกลับคืนขึ้นมาครับคุณพวัน
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงซัมเมอร์ตลาดเนี่ยค่อนข้างบางตลาดจริงๆทองคำในต่างประเทศเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะขับเคลื่อนทองคำให้ขึ้นหรือลงเนี่ยค่อนข้างง่ายถ้า hedge fund ใหญ่ๆลงมาครั้งหนึ่งแต่เราก็ยังมองว่าด้วยความที่ทิศทางทองคำมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยการลงทุนในกรอบก็สามารถทำกำไรได้ในระยะสั้นเพราะว่าก็เหมือนกับ hedge fund ก็ทำกำไรระยะสั้นกันออกมาก่อนจนกว่าที่เราจะเห็น การประชุมครั้งหน้าของเฟดประมาณวันที่สาม สิบเอ็ด สิงหาที่ที่แจ็คสันโฮน่าจะมีความความชัดเจนของเศรษฐกิจหรือว่าความชัดเจนของการ บริหารการเงินที่จะมีมาตรการใดๆเข้ามาอันนั้นเพราะฉะนั้นจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยก็น่าจะลงทุนในกรอบเป็นระยะสั้นออกไปก่อนค่ะ
ค่ะ และจากข่าวที่สภาทองคำโลกออกมาเปิดเผยว่าความต้องการทองคำนั้นลดลงต่ำสุด ตรงนี้จะมีนัยยะสำคัญมากน้อยขนาดไหนคะต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำต่อจากนี้
คือด้วยความที่ทองคำตั้งแต่ตอนที่ไปทำไฮที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยแล้วมันลงมาเรื่อยๆโดยปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
demand ของทองคำจะเกิดขึ้นในเทรนที่มันเป็นขาขึ้นแต่ช่วงนี้เหมือนกับมันมันเป็นขาลงเป็นช่วง sideway อาจจะเป็นช่วงเอ่อ cycle สิบปีที่ผ่านไปมันขึ้นมาตลอดจนกระทั่งมาถึงตรงจุดนี้น่ะต้องมองว่าถ้าสิ้นปีนี้ยังไม่เห็น high เดิมอยู่เราก็ยังถือว่าเป็น sideway เพราะฉะนั้น sideway อาจจะมีอย่างเงี้ยกับไปอีกสักปีสองปีจนกว่าที่จะเห็นว่าเศรษฐกิจดีขึ้นหรือว่า สามารถ cover ได้ทิศทางอาจจะชัดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ช่วง sideway จริงๆแล้วสำหรับนักลงทุนก็สามารถทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะถ้า หาจุดรับที่ถูกต้องและจุดจุดตั้งที่ถูกตั้งก็สามารถทำกำไรได้ในระยะสั้นนะคะ
ครับผมคุณพวันครับพอตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาหลังๆมาเอาเอาอย่างสองวันนี้เนี่ยที่ออกมาดีต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้ตลาดก็เริ่มพูดกันถึงความหวังใน คิว อี สาม ที่ลดลงไป ถ้าความหวังใน คิว อี สาม ลดลงไปแบบนี้ทองคำโอกาสที่จะกลับมาขึ้นแรงๆอีกรอบนี้เราจะหมดหวังไปด้วยไหมครับ
ก็มีโอกาสที่จะเป็นช่วง
การ
sideway ตลอดอาจจะเป็นไปได้อย่างที่ดิฉันบอกเมื่อกี้นี้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าสิบปีของช่วงเอ่อเอ่อ cycle ของทองที่เป็นขาขึ้นเนี่ยอาจจะจบไปแล้วแล้วก็เป็นพวก sideway ประมาณ สามสี่ ปีก่อนที่จะเห็นเทรนด์ของทองทองคำต่อไปหลักๆต้องดูค่ะว่าถ้าเศรษฐกิจของอเมริกาดีขึ้น คิว อี สาม ไม่ใช้มาตรการอื่นๆมันก็ไม่ไม่ได้เป็นมาตรการที่จะผลักดันให้ทองคำน่าสนใจหรือว่าความเป็น safe haven ของทองคำอาจจะน้อยไปนักลงทุนอาจจะหันกลับมาถือเงิน ยู เอส ดอลลาร์กันมากขึ้นแต่ก็อย่างที่ดิฉันบอกคือถึงจะเป็น sideway แต่เราจะเห็นได้ว่าการขับเคลื่อนของทองคำเนี่ยทุกๆเดือนเราจะเห็นความต่างเดือนละประมาณร้อยเหรียญต่อทรอยออนก็อันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งถ้านักนักลงทุนสามารถจับจุดได้ไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือเป็นลงก็ยังสามารถทำกำไรได้อยู่ทีนี้กลุ่มที่นักลงทุนจะถือยาวก็จะหายไปก็จะไปกลายเป็นกลุ่มที่ speculate เป็นระยะสั้นเข้ามาแทนที่อะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นรอบนี้สำหรับทองคำเองเน้นการเก็งกำไรตามกรอบอย่างเดียวเลย ข่าวต่างๆก็จะเข้ามาขับเคลื่อนให้เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆแบบนี้แหละ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ก็สังเกตได้อย่างที่ดิฉันเรียนให้ทราบเมื่อวานนี้ว่ากองทุนใหญ่ๆก็เริ่มเข้ามาถือกองทองคำเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นพอสันกรุ๊ปหรือว่ากองทุนของจอร์จโซรอสอันนั้นก็เป็นทรายอย่างหนึ่งซึ่งเห็นว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นก็มีโอกาสที่จะเป็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าสำหรับนักลงทุนเองที่ลงทุนใน Gold Futures ช่วงนี้เนี่ยนะคะ ราคาทองคำมันขยับอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย เหรียญ หลายคนบอกว่าไม่กล้าทำอะไร เพราะไม่รู้จะเลือกข้างไหนดี สำหรับนักลงทุนที่อยากจะเปิด position แนะนำยังไงดีคะ
Buy on dip ค่ะ ต้องรอจริงๆ แนวรับสำคัญของทองคำเนี่ยจะอยู่ที่พันห้าร้อยห้าสิบ พันห้าร้อยเจ็ดสิบ พันห้าร้อยแปดสิบ ถ้าจะเปิดเป็น long position น่าจะเป็นจุดนั้น แล้วก็ไป short แถวพันหกร้อยยี่สิบคือ up ขึ้นมาอีกนิดนึงสูงหน่อย เพราะว่าระดับนั้นเอ่อเป็นระดับที่สองสามเดือนที่ผ่านมาไม่สามารถ break out ขึ้นไปได้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้รอใจเย็นๆก่อน
ค่ะ
ได้ครับคุณพวันครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็ทาง YLG นะคะให้แนวรับไว้สำคัญนะคะที่ระดับ พันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์และ พันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ระดับ พันหกร้อยเจ็ด เหรียญและ พันหกร้อยสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นั่นเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะปัจจัยที่เข้ามากระทบทองคำก็อาจจะทำให้เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งเลย
ครับผม เป็นห่วงคุณผู้ชมเหมือนกันที่อาจจะติดทองสูงสูงพันแปดพันเก้านะครับพอฟังบอกว่าความหวัง คิว อี สาม ลดลงไปคุณพันเองก็อาจจะก็ดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันแล้วว่าเอ๊ะทองจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้อีกหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นแบบนั้นก็อาจจะต้องไซด์เวย์ออกไปแบบนี้นะครับอีกระยะใหญ่ทีเดียวคุณพันบอกว่าอีกเป็นปีนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะใช่
ถ้าเกิดไม่ได้มี คิว อี สาม เนี่ย
แต่ถ้าใครรู้สึกอึดอัดกับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอาจจะต้องหันมามองสินทรัพย์เสี่ยงประเภทอื่นๆนะคะ อย่างหุ้นวันนี้เองก็ โอ้โห บ้านเราก็ น่ารักมากเลยทีเดียว
ขึ้นมาทำนิวไฮในรอบสามเดือน
ใช่แล้ว
อ่ะสามเดือนนะครับเอาใจยากเหลือเกินเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแบบนี้จะทำยังไงดีนะครับไปปรับกลยุทธ์ปัจจัยเทคนิคกันก่อนในช่วงนี้ครับ
ค่ะ